สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสามเหรียญสามพศนี้นะครับท่านผลิตเยอะมากทั้งสามเหรียญเลยครับท่านทั้งสามพศเลยนะครับท่านเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ตอนนี้ทุกวันนี้ยังพอหาเจออยู่นะครับถ้าท่านที่จะหาเก็บก็ แต่ว่าเป็นพระเศียรเล็กครับท่านไม่เหมือนกับพระเศียรใหญ่ครับพระเศียรเล็กนี่มันราคามันจะมีอยู่ทุกปีพศครับท่านจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่นะครับ มาดูเหรียญแรกครับเนี่ยนี่เหรียญแรกนะครับ ต้องซูมกล้องขึ้นมานิดหนึ่งครับไม่ไหวครับ มือซูมเยอะก็ไม่ได้อีก สูงเกิน เอาประมาณนี้ดีกว่านะครับนี่ครับเพราะเหรียญนี้มันมีรอยแตกร้าวอยู่นะครับเนี่ยแบบนี้ครับ หรือว่าเหรียญไส้แตกกันนี่นะครับท่านปีพศแรกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่านสองห้าสี่เก้านี้ครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับปีสองห้าสี่เก้านี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเลยนะครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญเลยนะครับท่านโอ้โหครับ ในระดับยูทีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านไม่ขยับไปไหนเลยครับสำหรับปีสองห้าสี่เก้านี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ย แต่ราคาของเขาไม่ได้อยู่อย่างนี้นะครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยนี่ครับ ปีพศอะไรเอ่ยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน สองห้าห้าศูนย์นะครับเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้าน สองแสนสองพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สองเหรียญแล้วนะครับมาดูเหรียญที่สามครับนี่เหรียญที่สามเหรียญที่สาม เหรียญที่สามนะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับเนี่ยเหรียญเนี้ยรู้สึกว่าจะสวยงามกว่าสองเหรียญแรกด้วยซ้ำครับเนี่ยเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่สามนี้ตกอยู่เออปีปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับอือหือก็ จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสองห้าห้าหนึ่งนี้ตก จำนวนการผลิตอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาว่าอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับท่านผลิตเยอะครับ และอีกอย่าง ราคาไม่ขยับครับอยู่เท่าเดิมครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สิบห้าบาท ถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับ